มีเอ่อออเดอร์มีนั้นป่ะเมนูป่ะขอดูเมนูก่อน มีเมนูป่ะไอศครีม
เอาไอซ์นะ
อ๋ออันนั้นก็มีเหมือนกันไหนอ่ะ นี่อันนี้
โอ้ยยังไม่เปิดเลย มานะเนี่ย
โบ เอาอันเนี้ย
ตอนนี้ใช่ไหม มีของมีแบบปิด
เป็นมีเป็นของมะนาวหรืออะไร
อันนี้เป็นของเอ่อเบลลี่ค่ะโรสเบอรี่ไอ้นี่แบบไอ้นี่พวกถ้วยเล็กนะ แล้วน้ำค่ะพี่เอาดื่มน้ำเปล่าหรือว่าน้ำโคลา
น้ำเปล่าดีกว่านะ
หรือว่าเอาพวก แบบโซดามะนาวไหมคะ
นี่มาเขาดื่มโซดา
โคลา
เลือกเลย เอาโคลาดีกว่าแก้วแก้วใหญ่ ไปแล้วเออไปมันก็ไวอยู่นะ
ไปอยู่เดี๋ยวมันก็กลับมา
ประมาณหนึ่งชั่วโมงป่ะ
ใช่ค่ะ เอา แล้วไอซ์ที่เอาตรงนี้ใช่ไหม
อืม
เฮีย
เอานู่นอีกลำอันนู้นลำเล็ก
ไอ้ลำเล็ก
เรือออกเรือเข้า
พี่ลองดูไอ้นั่น
อะไร
ค็อกเทลไหมคะ
เมาเปล่าเธอ
โอ้ยกว่าเราจะถึงบ้าน
เออ
คนละแก้ว
เอาสิเอาคนละแก้ว งั้นไอศครีมไม่เอาละเอาค็อกเทลดีกว่าก็ได้
มัน
เนาะ
เอาค็อกเทล แล้วรู้สั่งนะ
เออเธอสั่ง
อย่าบอกนะเอาแก้วเดียวก็พอมั้ง
คนละแก้ว
ขับรถ
<laughs> ถ้าเธอเมาเธอต้องดื่มในโซดาเยอะๆแล้วก็ให้ไปเยี่ยวเข้าห้องน้ำไปนั่งอยู่ในห้องน้ำเลยหนึ่งชั่วโมง
น้องน้องน้องเอาแบบนี้ เอ้ยไม่กล้าดื่มนะพี่โซดามันแห้งอยู่
เธอดูนี้นี่เธอดูนี้เหลือแต่ตูดโผล่มานี่ <laughs> เอาค็อกเทลที่มันดื่มง่ายๆนะ
ไม่มีเหล้าใช่ไหมคะ เอาแบบมีเหล้าไหม
แอลกอฮอล์นิดหน่อย
ไม่มี ไม่เห็น โทรเห็นเขาเข้า อะไรก็พอไฟเหลือเบียร์ไม่มีเหล้า แตงกวา